ปาหวมทวนอ่ขาค่ะเห็ดยังก่ล้างผักค่ะสบายดีพี่น้องเอาสบายดีพี่น้องห้องกระมาพี่น้องเอ้ห้องกระมาพี่องหอนานองกระมาแต่หาน้ม่พี่น้องแซจอดประธานหอนน่ดอกหอนเทีอนเจ้ครับประนหอนเืีอนแซ่จกินเป็นน้องบนามาหอนเทีอนแล้วก็มาเตรียมพักเตรียมหยาเห็นยังก่อนนี่เห จะออตมหมักสว่างกินพี่น้องเลยเฮ้อไม่ยังนี่ออไม่ยังนี่เลสือมอ,อมันล่างพักแง่แง่แง่หนีเสียดหนก็ดีนี้ฮะหาแนวกินเลยเนาะพีน่น้องเอาละกจะวายสีตามหมาักงพี่น้องออมักงสวดสดๆจากต้นปิดมาเมื่อกี้เลยกะเจ๊ทำลงมือเองพี่น้องมือนี้ Wei, put it. Wei, hello. Wei. Just kỳ lẽ nào bên trong mọi người. Mặc kỳ, mặc kỳ, nha, kỳ nọ, mất tầm nha, nha, mất tầm nha, mất tầm nha, mất sẽ nha, mất tầm nha, mất tầm nha, น้ำตาลาลุกไปน้ำปลาเราก็จะหมดแล้วเงินปดน้ำปลาหมดแล้วกะทินี่จะเนี่ดเดบอกพี่น้องเลยจะเอ๋อ้จะเอ๋ว่า uh สันไม่ได้กะต้าน้อยเหยังไม่ไหมบอตางกะตาไม่บุเอไม่นต้ดเดเอากะต้าบุษทิพอ

นี่เจ๊นี่ปลูกเองพี here, my hands, my hands so ่น in so so yeah. ้องเอ้ยน uh ี s <S ่บ um, um, um ักคุ่งน so uh, so okay. ี AM ่ก็ปลูกเองนี่บมะนาวก็ปลูกเองนี่บักเครือขี้นี่ก็เพื่นปลูกเองหมดนี่ักเล่นนี่บ่บ่เอาน้ำไม้เนี่ยเด้จ้ะปลูกเองพี่น้องปลูกเองส่วนนี้ปลูกเองกินเองนี่พี่น้องเอ้ยักเล่นโซ่ลอแหน้ำไม้บุ้งวานซันนักก้อนจังมาทายปอีปวาแตเอียงมันอีียงพี่น้องเอ้ยเป็นเต็มพุ่ยเต็มพุ่งอันเนี้ย ปุเนี่ยนน่ยเสียบของเรามือนเด้อ ¿no? no, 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 no. ่นี่เสียบปนหูไปดนหละุหละอกเอยเบดดเสียบตันี้น้ำใหม่ลหาจิ้มยกจ่าเออนะม่เน่ยบอเอาไปเบคนบ้โอ้ยกระบะมึอเอาลานนี่ล่ะ

มาเดอมมาเดิมมาเดิกินน้ากันนกาใ่ไหมน้ไม้นี่้าวุ้นพักข้ากระไลสิ่งหลายอย่างพี่น้องผมี้ระินแนมีพักขามีพักโบกกับมีเหนียวไ้าร้ไ้าพักระใบบัวบไ่ใช่ไ่ใช่อหารน้ไม้ล้ม เตียนตอดซ้ำในเตียนตอดพี่น้องเลยเีปุ๊ตเลยวันที่อาจารยเ็บอยู่กับมจักฟองปุ๊บนองกับปุ๊่อแตเื่่ไหมบา้อนไ่เ้นลนีเตียนตอดเล่นจะเดินลนบ้างะบอกว่าจะเดี๋ยวหมดตียเตตอดเตียนตอดนแตตอดว่าหมดปัดนยังบ

còn nặng, còn nặng. Cứu cái chai ngon nhỉ đi. Bỏ ra. Cái chai ngon. Ăn rồi đó. Ngon rồi mà, nghe cái rồi đó. Chị rồi รวมผสมหน่วยหน่อยกี่ตะม่อนกี่ตะม่อนก็พอร่มแล้วแต่นางก็มาพระเจ้าเปิดให้่อนหนูบ้างก็มาจ้าไจ้าวอนไอนมาด้จังหวะมาบ้ามาบ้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 าน้อยอย่ามาอย่ามา

ใช้หักอะเยอะนทอดเจ้าลมอยู่บจตอนนั้นคอแดงะเาตอนหักนะม่จึ้นทอดบเจเจ้าอยู่พี่น้อาเอ้ยพี่เ้ะขตอนหังมนนะอือืมเขาก็ไม่หนดปากลูก่บะจนัส่้อน้อยมงื่ออัมนี่เดี๋ยวห้อยบน้ก็อาไปคือมาคเลย เออมาแล้วฮึคือเหมือนมันใช่กระทิบฮือกระทิบอยู่นี่ดเหรอ่ทบป่ะอยู่ในคลายทิบอือได้อ๋อเทิดโอ้ยอือไหนยืมข่าวนะตะันไม่จัดัน นุ่งขันอี้มีต่หมืนบว่ามันนะการทางเงินเรียกเขาจะเตะมาสิรจะไปรักษาเรียกของบ้านนัตะนี้มีอันวันีซื้อต่ำซ้อชดมาซื้อวกกลิ่นมาปิดลับหัอาน้ะอกนมัน้านกินกปิดไม่ด้แล่หมเขาเนขา่ได้กินข้าวเศ้าเจเขามาเอนี่ ไปตแต่ก้อนไก่จุมไก่ไปนะงไก่ปกเดไปปุ๊บานี่ัวหานไม่ไปจุ๊บุ๊จอยู่นะุได้จุงนี่แเก๋ไหม่วาตัน่ทัยังบรรลุอยู่บ่ทื่ออะไรนี่ก็เห็นบรรลุแล้วไม่ด้แต่ต่อหลัไปใช้ว่าตนอหไปได้ไปแล้วห่ดมอยู่นั่น ลงมาเาไม่ดเกลอท่ไหรัวเดักอืมไม่กบันเท่าไหันอืมเจเียนเลนอืมเนเยเมนะอืมยี่กินสดอาวววเนเลยเมกดีแล้วิดนองจาจางดีเถงมาทันนะเอบได้บ่ดมกินไปะเนาะดีกินนแ่ไม่ใช่คัดกินบ่เป็นหมิน พักผ้าหรองานหรือนแหหืมพัรอบกับแบบเกมนไตองวาไเก็บ้าเกโห้ยอาทำจนหืมไปเป็เกมนะจะเก็บะเนาะใคเก็บผ้ากันจะเดิ่มใครเก็บมาสันนะบม่รู้เขาเป็นมผ้ากันไ้นเลยม่ใช่แบบ่ตัอย่างเหมือน่มานอัรอกับแบบเป็เก

แก่ของเสี้ยงไงเสี้ยงเลยลุงเหยียบเหรอเหี้ยบเพราะนั่งเหี้ยบนี่น่ะไอ้ต้นบัวตาหนานเลยลูกทำไมน่าประทับโอ้โหสวยสดงดงาม

ผมก็มาตกใจว่ายด้วเด็กกำลังพันพี่น้องเอยอย่าอย่าไปตกใจเายอะตายย่ได้พกอันแน่พี่น้องสบายดีปลาบีปลาลุงปลาดิบพี่น้องผักซองใหนี้ผักเอ็งด้วยฝากมาปิดนาะฝากติดตามฝาวเอือดชาแนลฝากติดตามช่องเบาวเอือดชาแนลเด้อพี่น้องกดติดตามอีกเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดซับสไครต์ใบประกูดมะเครือมะแตง